เดี๋ยว ตอบคอมเมนต์นี้ก่อน น้องเขาก็ไม่ทำอะไรให้เลย อายุปูนนี้แล้วเมื่อไหร่จะคิดได้เนาะ ทำให้มันกระแสสร้างสรรค์เถอะ จะได้ให้คนอื่นเห็นแล้วน่าเคารพ โอเค อีนภัส นี่นภัสฟังนะ กูไม่ได้หวังให้มึงมาเคารพกูค่ะ เวลาคนโดนบูลลี่เนี่ย มึงยังรู้สึกเจ็บปวดเห็นไหม เวลากูพูดถึงคนที่มึงรัก มึงก็เจ็บปวด มึงก็มาว่ากู แล้วเวลา ลูกโออโดนล่ะ มึงไปเตือนพวกนั้นหรือเปล่า มึงก็ไม่เตือน เพราะมึงพวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นมึงก็ไม่ต้องมาพูดว่าทำให้มันสร้างสรรค์เถอะ เห็นแล้วน่าเคารพ กูไม่ได้อยากให้มึงเคารพกูค่ะ แต่กูจะเลือกทำในสิ่งที่กูเชื่อว่าคนบางคนเขาถูกเล่นงาน กูก็โต้กลับ เพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องมาบอกว่าทำในสิ่งสร้างสรรค์ มึงก็ไปทำช่องคลอดมึงให้ดีๆก็แล้วกัน อย่ามายุ่งกับกู ไปเอาช่องคลอดตัวเองให้รอด นะ ไอ้ตรงนั้นแหละ นาผืนน้อยของมึงนะอย่ามายุ่งกับกูเลย เวลาคนเรา จะวิพากษ์วิจารณ์ หรือจะไปคอมเมนต์เนี่ย มึงต้องหาข้อมูล ถ้ามึงเป็นคนที่ดีคนหนึ่งนะ มึงจะเข้าใจบริบทการทำงานของกู และกูก็มาบอกว่า อีเงิบ มันแกะกระโปรง จริงๆ ในคลิป กูก็พูดอย่างนี้ แล้วมันก็ทำให้กระโปรงหลุด แล้วมันก็เด้าแงบแงบแงบ กูว่าทำแบบนี้มันไม่เหมาะสม แล้วมึงก็บอกว่าน้องเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะมึงเป็นอย่างนี้ไง ไอ้คนแกะกระโปรงและเด้าจนผ้าหลุดเนี่ย มึงบอกน้องไม่เป็นอะไรเลย น้องก็ไม่ได้ทำอะไรเลย พูดสร้างสรรค์ กูสร้างสรรค์แน่นอนจ้ะ ว่าแต่มึงอ่ะ มึงมาคอมเมนต์แบบเนี้ย มึงสร้างสรรค์ตรงไหน อีพัด อย่าเสือกเลยค่ะ มึงไม่ชอบกูก็ไม่ต้องเข้ามา กูพูดความจริง มึงไปดูสิในกล้องอ่ะเขารีเพย์มึงไม่แหกตาดู แล้วพวกมึงก็จะพอความจริงก็ทำเป็นมองไม่เห็นน่ะ เพราะมี FC อย่างมึงเนี่ย เขาจึงผิดซ้ำซาก มึงทำไมไม่ไปเตือนมัน มันภาพมันชัดค่ะ นี่ขนาดเขามีกล้องซูม ว่ามันแก้ตะขอจริงๆ มึงยังบอกว่าน้องเขาก็ไม่ได้ทำอะไร เพราะมึงเป็นแบบนี้ มึงมาโทษแต่ปลายเหตุ ไอ้ต้นเหตุมึงทำไมไม่ไปเตือนมัน ถ้ามึงรักมันนะ พวกมึงนี่เป็น FC ที่แย่มาก เป็น FC ที่ไม่สร้างสรรค์น่ะ เด็กมันทำไม่เหมาะสมเสือกไปยอมันมึงบ้าเปล่าอีพัด สภาพ โถ กูให้มึงพิมพ์แป๊บหนึ่ง สะเอะเข้ามาพิมพ์ น้องเขาก็ไม่ได้ทำอะไร กูก็ไม่ได้ว่ามันทำอะไรนะ กูแค่ว่ามันแก้ผ้าเฉยๆจะไปแก้ผ้าทำไมคะ เขาไปดูหมอลำเขาไม่ได้ไปเบิ่งอาโกโก้ หรือจะเปลี่ยนจากหมอลำเป็นวงอาโกโก้ไปเลยก็ได้ กูจะได้ไม่พากวิจารณ์ ทำอะไรกูพูดเนี่ย กูห่วงภาพพจน์ของมัน อีเงิบมันอายุเท่าไหร่ มันยังเด็กอยู่ ไม่จำเป็นต้องแก้ผ้าค่ะ มีอะไรโชว์ดีๆอีกเยอะหน้าตาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ความน่ารักมันก็มี เพราะมันยังเด็กอยู่ กูพูดแบบนี้ มึงเป็นอะไร คนที่หวังดีเขาจะไม่พูดเหมือนมึง เพราะพวกมึงอ่ะมันยุ จนเด็กเหลืองไปหมดแล้วเสียคนไปแล้วตอนเนี้ย มันจะแก้ผ้าก็เพราะพวกมึงนี่แหละไปยุมันน่ะ น้องไม่ได้ทำอะไร ไม่ทำอะไรแล้วไปแก้ผ้าหลุดทำไม ถ้าไม่มีกล้องนี่โห คงจะว่าพวกกูนี่ใส่ร้าย กูพูดตามเนื้อผ้า กูวิเคราะห์ตามคลิป มึงไม่ต้องมาเคารพกู กูก็ไม่อยากรู้จักกับมึงไฟ คนที่เขาเข้าใจเขาศรัทธากูมีค่ะ และกูก็ไม่ได้ต้องการให้คนอย่างมึงมาเคารพกู เพราะกูไม่รู้จักกับมึง มึงเสือกเข้ามาในช่องกูเองนะไฟ มึงเป็นอะไร ผิดชอบชั่วดีมึงยังไม่รู้เลยความเหมาะสมอ่ะ มันเหมาะสมไหม ไปแก้ผ้าบนเวทีอ่ะ ปลดตะขอและเด้ากระโปรงหลุดไปเนี่ยมึงว่าเหมาะสมเหรอ โอเคละมันมีเคสนางเอกเขาเปลี่ยนชุดเขาก็กั้นเขาก็อะไรมันก็ดูดีนั่นคือเขาเปลี่ยนชุดแบบเร็วมาก เพราะเพลงมันเร็ว อันนี้ตั้งใจแกะกระโปรงและให้ผ้าหลุดเพื่ออะไร เพื่อเอากระแสแต่กระแสมันดับไง มันเป็นกระแสลบค่ะ มันไม่เหมาะสม กูก็พูดอย่างนี้ เพ้อเบ้อเพ่เว่ก็มา ต้องพูดที่มันสร้างสรรค์ คนจะได้เคารพกูไม่ได้ให้มึงเข้ามาเคารพกู คนที่เขาจะเคารพกู เขาจะไม่มาติกูค่ะ เพราะเขารู้ว่ากูพูดจากคลิป กูไม่ได้ใส่ร้ายมัน กูวิพากษ์วิจารณ์ตามคลิป กูผิดเหรอ กูเป็นคนหนึ่งที่พร้อมรับผิดชอบต่อสังคม อะไรใช่ก็ใช่ไม่ใช่ กูก็บอกมันไม่ใช่ มันดูไม่ดี มันดูไม่งาม เราเป็นผู้หญิงอ่ะ เราต้องมาทางขา แล้วเวลานั่งถ่ายรูปอ่ะทำไมทางขาใส่หน้าเวทีทำไมไม่หุบอะคะกระโปรงก็สั้นน่ะ มันคืออะไร ให้เขาซูมเข้าไปถึงจนแคมปิ้นน่ะ มึงต้องยอมรับนะคนที่มึงเชียร์มันชอบโชว์แต่กูไม่อยากดูค่ะ กูดูหมอลำกูไม่ได้อยากมาดูแคมปิ้นของใคร นะอีพัดนะ ถ้ามึงชอบมึงก็เชียร์ไปค่ะอย่าเจอมาพิมพ์ช่องกูกูไม่ชอบคนแก้ผ้ากูไม่ชอบคนทางขาใส่กล้อง กูอยากเห็นวัฒนธรรมที่สวยงาม หมอลำมันต้องสวยสิต้องเรียบร้อยสิ โชว์ก็โชว์ไป วันดีวันดีคืนดีก็ยกเกิบใส่กล้องอีก ก็ยังว่าน้องเขาไม่ได้เป็นอะไร <laughs> ทำถูกหมดเลย แต่มึงไปดูสิกระแสสังคมอ่ะเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่ายังไง มึงต้องดูเยอะๆ อย่าเป็นคนอยู่ในรูออกมาดูสังคม ความเหมาะสมมึงก็รู้แต่มึงยอมรับไม่ได้พวกมึงอ่ะ รักแต่รักไม่ถูกทาง รักไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ไปยุไปโยไปยอจนเด็กเสียคนจนไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกแล้วตอนนี้ วันนี้ผ้าหลุดวันหน้าก็ถอดกางเกงในไปเลย ไม่ต้องใส่แล้วกางเกงในน่ะ เขามาวิพากษ์วิจารณ์บ่เมืองตามาตาเลือก ไปไกลๆกูเลยมึงอะ ถ้าไม่พอใจโทรหากูก็ได้นะ 0804956892 กูรับทุกสายค่ะ และกูก็อยากถามมึงไปคำหนึ่งว่า ถ้าลูกหลานมึงมาแก้ผ้ามาทางขาใส่กล้องเนี่ย มึงไม่อายเหรอ ขนาดกูไม่ใช่ญาติมันกูยังอายเลย เพราะกูเป็นห่วงภาพพจน์ เด็กๆอ่ะ14 15 17ยังมีอะไรดีๆ เยอะ ไม่จำเป็นต้องรีบแก้ผ้าค่ะถ้าจะแก้ผ้าคือรุ่นกูนี่ไม่มีอะไรจะโชว์แล้วไง คือแก่แล้วนะจำเป็นต้องแก้ผ้าโชว์ แล้วอีเงอะมัน10 กว่าปีเนี่ย ความน่ารักความสดใสมันมี ไม่ต้องไปแก้ค่ะไม่ต้องไปทำผ้าหลุดผ้าลุ่ย ไม่ต้องนั่งทางขาใส่กล้องพอกล้องเขาซูมไปจนเห็นแคมปิ้นเอาคนวิพากษ์วิจารณ์ มาโกรธคนวิพากษ์วิจารณ์ แทนที่จะไปด่าอีแคมปิ้นว่าลูกเวลานั่ง รับมาอะไรอ่ะ นั่งสวัสดีอ่ะ ร้องเพลงอ่ะ ลูกต้องหันข้างใส่เวทีนะ แล้วลูกไปทางขาใส่ตรงนั้นแล้วเขาก็ซูมกล้องเข้าไปพอเขาพูดความจริงก็จะตายอีกรับไม่ได้อีก วิพากษ์วิจารณ์ใส่ร้ายเด็กแซะเด็ก อยู่ให้คนนับถือเคารพพนะมึงไม่นักเคารพกูตั้งแต่ทีแรกแล้วจ้ะมึงไม่ใช่คนที่กูอยากรู้จัก คนรู้จักกูเขาต้องให้เกียรติกูและเขาจะเข้าใจในเจตนาที่กูพูด ถ้าอยากไปเป็นอาโกโก้ก็ไปแถวพัทยาไปเลยจ้ะอันนั้นอ่ะกูไม่ว่าเพราะมันเป็นแนวนั้นจริงๆ เขาร่อนเขาแก้ผ้าเขาถางขามันเป็นไลฟ์สไตล์ของเขา แต่นี่เวทีหมอลำ มึงพูดได้ยังไงว่าน้องไม่ได้ทำอะไรไอ้ที่มันถ่างขากล้องซูมไปถึง เวลาเด้าก็เห็นดากดำเด้าเงียบเงียบดากดังเพิ่มเพิ่มน่ะ อ่ะมึงจะบอกว่ายังไง เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ค่ะเพราะมันเป็นคนสาธารณะ ถ้าไม่อยากให้เขาพูดวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ต้องทำคลิปจ้า ปิดส่วนตัวไป นะ ว้าวอีหยังนี่โอ้ย มาติแต่ปลายเหตุ ไฟมันอีเงิบคือคนจุดไฟมึงทำไมไม่ไปบอกให้มันดับไฟมึงมาดับกูได้ยังไง กูพูดตามคลิป กูเป็นห่วงภาพพจน์ แล้วมึงไม่ให้เกียรติเหรอคนเฒ่าคนแก่เขาไปเบิ่งหมอลำเขาเสียเงินน่ะ เพราะมันใช้คำว่าหมอลำเพลิน เขาไม่ได้ว่าวงอาโกโก้ถ้าเป็นวงอาโกโก้แจ๋วเลยกูว่าแจ๋ว เวทีเขาทำเสาตรงกลางไหมเขาก็ไม่ได้ทำ มันคือสัญลักษณ์ของหมอลำเพลิน มึงจะไปนั่งทางขาให้เขาซูม เพราะเขาบอกว่าแคมดำแคมปิ้นโกรธ หาว่าแซะอีก พวกมึงเป็นอะไร บ่มักกูก็บ่ต้องเข้ามาจ้า กูไม่เข้าข้างคนทำแบบ ไม่รักนวลสงวนตัว อันนี้กูก็พยายามเตือนสติเพื่อให้มันรักษาภาพพจน์ค่าของความเป็นคนน่ะ เราอยู่ยังไงให้คนศรัทธาเชื่อมั่นอยู่ยังไงให้คนให้เกียรติเรา ไม่ใช่มานั่งทางขา ให้เขาซูมเข้าไปข้างในน่ะ ขนาดมันยังไม่ให้เกียรติตัวเองแล้วมึงจะให้คนให้เกียรติได้ยังไง กูก็เหมือนกันค่ะ กูก็ไม่ได้สนใจหรอกคนอย่างพวกมึงน่ะมึงจะเข้ามาให้พูดสร้างสรรค์กูสร้างสรรค์ไหมอ่ะกูเตือนว่าเด็กไม่ควรนั่งทางขาใส่กล้องไม่ควรทำผ้าหลุดแบบนี้ แล้วกูพูดผิดตรงไหนวะ กูรักษาภาพพจน์ให้กูเป็นห่วงให้แก้ไขหาว่ากูพูดจาไม่สร้างสรรค์มึงเป็นอะไร ใครกันแน่ที่ทำลายวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮานะ ฮะอีพัด